ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาทำสร้างแขนเสื้อจีบให้ดูนะคะ จีบหัวแขนค่ะ เรามาสร้างวิธีการสร้างเริ่มต้นให้ดูเลยค่ะ เรานำกระดาษมาหนึ่งชิ้น เราจะสร้างแพทเทิร์นเลยค่ะ เราเข้าจากริมกระดาษนะคะหกเซน เราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็ตีเส้นกลางนะคะ เส้นกลาง เราจะมาหากันค่ะช่วงต้นแขนเราจะบวกอยู่ในต้นแขนนะคะยี่สิบแปดเซนเราบวกหลวมแปดเซนการหาต้นแขนก็เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกเราเอาสี่มาหารก็เท่ากับเก้าค่ะคือการที่ได้เก้าคือแบ่งช่วงค่ะสี่เหลี่ยม นี่ค่ะเก้าเซน ตีตรงค่ะ เก้าเซน ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาหาหัวแขนนะคะหัวแขนโด่งขึ้นสี่เซน ช่วงจุดนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมเราก็จะแบ่งค่ะเก้าเซนเหมือนกัน เราตีเลยค่ะแล้วตอนนี้เราจะมาหาวิธีการหาหัวแขนนะคะตรงจุดนี้เก้าเซนเราแบ่งครึ่งก็ได้สี่เซนครึ่ง ชิ้นหลังเราลงเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า ท้องแขนลงสองเซนสองเซนค่ะเราจะมาตีเลยค่ะ ช่วงโด่งหัวแขนสี่เซนเราตีมาตรงนี้นะคะที่แบ่งครึ่ง นี่คือจุดชิ้นหลัง เราตีเลยค่ะคือนี่คือกรอบหัวแขนสี่เหลี่ยมนะคะคือเราจะมาแบ่งครึ่งเลยค่ะ หกเซน ความโด่งขึ้นเซนครึ่งของชิ้นหน้านะคะ นี่ชิ้นหลังแบ่งครึ่งค่ะได้ห้าเซนครึ่ง โด่งขึ้นหนึ่งเซน ชิ้นหลังแบ่งสาม เราลงหนึ่งเซนค่ะ ชิ้นหน้าแบ่งสามเหมือนกันเลยค่ะ เราลงจุดนี้เซนครึ่ง พอเราได้แล้วค่ะ เราวาดหัวแขนเลยค่ะ หัวแขนนะคะวาดโค้ง ท้องแขนค่ะท้องแขนที่หลัง ชิ้นหน้า เราจะมาดูความยาวค่ะแขนตัวนี้ประมาณแขนสามส่วนนะคะความยาวที่เราได้เราจะวัดเลยค่ะที่วัดถ้าเป็นของลูกค้าก็ได้ค่ะตัวนี้มีการสั่งแพทเทิร์นเข้ามาด้วยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบสี่เซนค่ะแขนสามส่วนเราตีตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะมาดูชิ้นนี้ชิ้นหน้าเราจะมาพับส่วนนี้ค่ะของชิ้นหน้า พอเราพับได้แล้วเรากลิ้งเลยค่ะ กลิ้งท้องแขนชิ้นหน้า ค่ะแล้วเราจะมาดูที่หลังกันต่อแล้วก็พับเส้นนี้เหมือนกันค่ะ เราได้แล้วเรากลิ้งค่ะกลิ้งท้องแขนที่หลัง เราก็นำเลยค่ะคลี่กระดาษมาให้เรียบร้อยเรามาร์กจุดนี้เลยค่ะรักแร้ แล้วเราก็วาดตามเลยค่ะวาดตามเส้นที่เรากลิ้งออกมา ปลายแขนค่ะ ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบเซน เราตีเลยค่ะตรงจุดนี้เราตีมาก็คือตีโค้งแอนแอนลงมาหน่อยค่ะตรงจุดนี้ตัดแขนสามส่วนนะคะทีนี้ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะวัดหัวแขนให้ได้เลยค่ะ วัดหัวแขนจุดจุดชิ้นหลังวัดไปเลยค่ะว่า แขนรักแร้ที่เราได้ได้เท่าไหร่ตัวนี้เราจะมาแยกแขนจีบนะคะเราจะลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซน เราตีเลยค่ะ ตีตรง แล้วเราจะตัดแยกตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคือการทำเราจะมาแปะตรงหัวแขนกันก่อนค่ะ เรานำกระดาษมาหนึ่งชิ้น ตัวนี้เราขอตัดก่อนนะคะ ตัดแยกก่อนค่ะ ตัดสองแถบเลยค่ะ เรานำกระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราตีเป็นเส้นกลางก่อนค่ะกระดาษหนึ่งชิ้น แล้วตรงนี้หัวแขน ตีเป็นนะคะ เราจะนำจุดนี้นะคะ ที่เราแยก ตรงนี้เราจะแปะให้ตรงเส้นกลางเลยค่ะ พอเราได้แล้ว เกรดเราทำข้างละสองเกรดเกรดละสองเซนก็แยกข้างนี้ค่ะสี่เซนที่หน้าสี่เซนที่หลังสี่เซนเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะมาแยกกันเลยค่ะ เราวัดเลยค่ะวัดจากจุดกลางออกมาสี่เซน ข้างหลังก็สี่เซน ค่ะนี่เราแยกเลยค่ะแยกให้ได้ตรงจุดสี่เซน ตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะพอเราได้แล้วเราติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะพอได้แล้วนะคะเราก็จะนำจุดนี้ค่ะเราตีตรงจุดเนี้ยตีตรงนะคะทั้งสองแถบตีตรงความโด่งจากจุดหัวแขนเราจะโด่งขึ้นแค่ประมาณสามเซนนะคะความโด่งสามเซน แล้วเราก็จะวาดนะคะวาดตรงจุดการโด่งเราจะวาดตรงจุดนี้นะคะสองแถบ เราวาดเลยค่ะ ชิ้นหลัง โด่งขึ้น ชิ้นหน้าเราก็วาดเลยค่ะโด่งขึ้นเหมือนกันมาตรงจุดเชื่อมตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาหาเกล็ดกันเลยค่ะเกล็ดตรงกลางเราจะห่างจากจุดกึ่งกลางเนี่ยค่ะสองเซน เกล็ดแรกก็ห่างสองเซนเหมือนกันค่ะ แล้วเราตีตรงเลยค่ะตีตรงลงมาเกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน แล้วเราตีเฉียงมานี่เลยค่ะคือเกล็ดแรกเกล็ดที่หนึ่ง อีกแถบหนึ่งชิ้นหลังเราก็เหมือนกันค่ะสองเซน ห่างตรงจุดนี้ตีตรงมาเลยค่ะสองเซนก่อนเกล็ดแรก ความยาวของเกล็ดสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน เราตีเลยค่ะออกจากมุมเฉียงมาแบบนี้นะคะแล้วเกล็ดที่สอง ความห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน ตรงจุดนี้เราจะแยกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนนะคะตรงนี้ห่างค่ะสามเซนเราจะไม่เอาเท่ากันค่ะถ้าเท่ากันเกล็ดจะออกมาไม่สวย เกล็ดยาวสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน แล้วเราตีเลยค่ะตีตรงจุดนี้ นี่เหมือนกันเลยค่ะเกล็ดห่างสองเซน ตรงจุดห่างเนี่ยค่ะเราจะไม่เอาเท่ากันนะคะอยู่ในเกณฑ์ห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซน เกล็ดยาวสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่สองเซน เราตีเลยค่ะตีเฉียงมาตรงจุดนี้ ความใหญ่ของเกล็ดสองเซน ทั้งหมด สองข้างก็เป็นข้างละสองเกล็ดทั้งหมดสี่เกล็ดนะคะค่ะเราได้แล้วเราก็จะมาแต่งเลยค่ะแต่งปลายแขน ช่วงนี้ค่ะแต่งให้สวย พอได้แล้วเราตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหัวแขนกันนะคะคือจะมาจับก่อนแล้วก็จะมาแต่งหัวแขน นี่ค่ะปลายแขน เราได้แล้วเราก็จะมาแต่งจับเกล็ดหัวแขนให้ดูค่ะ นี่ค่ะนี่เกล็ดแรก เราได้แล้วค่ะเราก็จับเกล็ดที่สอง เราก็สกอตเทปติดค่ะ เกล็ดที่สอง ค่ะเราก็จะได้แนวรูปนี้นี่เกล็ดชิ้นหลัง มาติดเลยค่ะ ค่ะนี่เราก็จะได้แล้วค่ะเกล็ดตรงจุดนี้คือหัวแขนแล้วเราก็จะมาตัดหัวแขนเลยค่ะ ตัดรักแร้นะคะตัดหัวแขนเราก็จะมาแต่งให้สวยค่ะ ช่วงรักแร้ตรงที่เราปรับจับเกล็ดแล้วมันจะไม่มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรเราก็จะมาแต่งให้ให้มนค่ะตรงนี้ค่ะเราตัดให้มน ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะเป็นรูปนี้เลยค่ะหัวแขน แขนสามส่วนจีบหัวแขนค่ะวิธีการทำอีกอย่างนะคะเราจะมาทำให้ดูว่าการทำเราจะมาทบตรงจุดนี้เลยค่ะท้องแขน เราจะเอามาชนกันค่ะ ท้องแขนตรงจุดนี้แล้วเราก็จะมาดูเลยค่ะวิธีการทำ เราไปดูท้องแขนตรงจุดนี้เลยนะคะว่า เราจะทำมาชนกันตรงจุดนี้เราจะทำให้เป็นส่วนโค้งมนค่ะวาดเลยค่ะวาดโค้งมนเราจะมาให้มาให้เป็นตีเฉียงแหลมลงมาแบบนี้นะคะมันไม่ไม่สวยก็จะทำให้ใส่รักแร้ล้างด้วยเราก็จะวาดค่ะวาดที่โค้งมนตรงจุดนี้เลยแล้วเราก็ตัดค่ะตรงจุดนี้รักแร้ออกมาก็จะจะได้สวยค่ะตามรูปโค้งมนจะใส่ได้สบาย ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแขนสามส่วนแขนจีบ ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะวิธีการทำ